เพราะการศึกษาเป็นโอกาสของการพัฒนาคุณภาพชีวิต สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์ร่วมเปิดโอกาสให้แก่นักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดชายแดนใต้ ได้ติวเข้มใน 5 รายวิชา ในรายการติวเตอร์ออนแอร์ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาและ 19 นาฬิกา 30 นาทีสนับสนุนโดย โครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ติวเตอร์ออนแอร์แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับคณิตศาสตร์ของครูอาริยานะคะ เป็นยังไงบ้างลูกวันก่อนเราเรียนกันเรื่องตรีโกณมิติอัตราส่วนตรีโกณมิตินักเรียนลืมไปหรือยังเอ่ย อัตราส่วนตรีโกณมิติมีอะไรบ้างที่นักเรียนจะต้องจำได้ไหมลูก สิ่งที่นักเรียนจะต้องจำมี อัตราส่วนของ ไซน์ คอส แทนใช่ไซน์ คอส แทนมูฮัมหมัดไหนลองว่าหน่อยซิไซน์ คอส แทนมีอะไรบ้างที่มูฮัมหมัดจำได้ ไหนลองเล่าให้ครูฟังหน่อยสิลูกใช่ถูกต้องไซน์ข้ามฉากคอสชิดฉากแทนข้ามชิดโอเคเอาละทีนี้ต่อไปสิ่งที่เราจำมาอีกก็คือค่าของมุมใช่ไหมลูก เอาไหนคอริยอบอกครูหน่อยซิว่า30องศา45องศา60องศา ที่เราจำได้มีอะไรบ้าง อ่ะเขียนมาโอเคใช่ทีนี้สิ่งที่เราจำมาก็คือไซน์30เศษ1ส่วน2จำได้ไหมลูก ใช่นั่นแหละไซน์30เศษ1ส่วน2 คอส30รูท3ส่วน2ไซน์45รูท2ส่วน2คอส45รูท2ส่วน2ไซน์60รูท3ส่วน2คอส60เศษ1ส่วน2ใช่แล้วอีกตัวหนึ่งที่ครูย้ำก็คือ ถ้ามุมบวกกันแล้วได้เป็น90องศา ไซน์30อย่างเช่นไซน์30จะเท่ากันกับคอส60ถูกต้องอย่าลืมใช่หรือไม่ อ่ะทีนี้วันก่อนเราทำไปแล้วนิดนึงที่เป็นโจทย์เกี่ยวกับอัตราส่วนตรีโกณมิติวันนี้เรามาทำโอเน็ตปี50กันอีกไม่รอช้าเริ่ม จับปากกาเลยลูก เริ่มกันเลยนะคะอ้าวเขียนโจทย์บอกว่ากำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีมุม C เป็นมุมฉาก และด้าน BC ยาว6นิ้ว ถ้า D เป็นจุดบนด้าน AC ทันไหมลูก โดยที่ มุม BDC มุม B boy D dog C cat เท่ากับ 70 องศา และ มุม ABD เท่ากับ 10 องศา AN B boy D dog นะลูก โอเค แล้วด้าน AB ยาวเท่าไร อ่ะ มา ทวนโจทย์อีกหนึ่งครั้ง นักเรียนที่เขียนโจทย์ไปแล้วทวนโจทย์อีกหนึ่งครั้งนะลูก กำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มี มุม C เป็นมุมฉาก เช็คให้ดีว่าอะไรมุมฉากนะลูก ตรงนี้สำคัญ ที่มี C เป็นมุมฉากและด้าน BC ยาว 6 นิ้ว ถ้า D เป็นจุดบนด้าน AC โดยที่ BDC มุม BDC เท่ากับ 70 องศา และมุม ABD เท่ากับ 10 องศา แล้วด้าน AB ยาวเท่ากับข้อใดยาวเท่ากับเท่าใด โอเค มาเริ่มกันเลย สำคัญคืออย่างแรกเราต้องวาดสามเหลี่ยมออกมาให้ได้ลูก อ้าวเขียนเลยสามเหลี่ยมจับปากกาจับกระดาษวาดรูปอย่างแรกอับดุลลอฮ์เขียนหรือยังสามเหลี่ยมลูกโอเคสามเหลี่ยมต้องเป็นสามเหลี่ยมที่ ใช่มี C เป็นมุมฉาก ได้หรือยังมาเรียมได้ยังลูก โอเคมาเรียมได้แล้วครูเห็นแล้วอ้าวสามเหลี่ยมมุมฉากมีมุม C เป็นมุมฉากอย่าลืม ทีนี้พอเราใส่ C เป็นมุมฉากก็จะมีอีก2มุม2มุมที่เหลือใส่อะไรลูก ใส่ตามใจฉันได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าโจทย์กำหนดแล้วว่ามันคือสามเหลี่ยม A B C เพราะฉะนั้นเราใส่มุมฉากอยู่ที่ C แล้วเราก็ต้องใส่มุมอีก2มุมที่เป็นมุมแหลมก็คือมุม A กับ B อ้าวบางคนงงอีกเราจะใส่ A ตรงไหนใส่ B ตรงไหน A ตรงไหนก็ได้ B ตรงไหนก็ได้สักอันนึงถ้าตรงไหนเป็น A อีกอันนึงก็จะกลายเป็น B ถ้าอันนึงเป็น B อีกอันนึงก็จะเป็น A โอเคใช่ฉลาดนี่ลูกอ่ะทีนี้ไปต่อ อ้าวโจทย์บอกอะไรมาอีกล่ะ โจทย์บอกว่า BC ยาวกี่หน่วยลูก ถูกต้อง BC ยาว6นิ้วใส่ลงไป ต่อไปอะไรอีกที่โจทย์ให้มา อะไรอีกที่โจทย์ให้มาใช่ถ้า D เป็นจุดบนด้าน AC ใช่เราหา AC เสร็จปุ๊บเราจุดใส่ D ลงไปก็ D เป็นจุดที่อยู่บน AC อยู่ตรงไหนก็ได้ใส่เดาๆเอากะกะเอาแต่ต้องอยู่บน แมนแล้วต้องอยู่บน AC อ้าวใส่ปุ๊บลากเส้น BD ถูกต้องพอลากเส้น BD เสร็จปุ๊บโจทย์บอกว่า โดยที่ มุม BDC เป็นกี่องศาลูก ใช่70องศา70องศาอยู่ตรง D dog ใส่ไปแล้วมูฮัมหมัดใส่หรือยังลูกโอเคใส่ไปแล้ว70อ้าวหลังจากใส่70เสร็จแล้ว เราจะได้ออกมาว่ามันมีสามเหลี่ยมอยู่ข้างในอันหนึ่งที่เป็นข้างในของ ABC ใช่ไหมลูกก็คือ B ข้างในของ ABC มันก็จะมี BDC อยู่เพราะฉะนั้นมุม D เราใส่ไปแล้ว70เพราะก็แปลว่าไอ้ตรง B ก็จะเป็นกี่องศาลูก มุมภายในของสามเหลี่ยมรวมกันต้องได้เป็น เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ถูกต้องมุมภายในของสามเหลี่ยมรวมกันต้องได้เป็น180องศาเพราะฉะนั้นมี D แล้วเป็น70ตรง C เป็นมุมฉากแล้วเท่าไหร่แล้วลูก80 70ติ๊กตอกติ๊กตอกใช่80 70 100 100 100 100 100เท่าไหร่80กับ70อย่าคิดนาน150ใช่ไหม ฮะใช่ไหมลูก เอ้ยไม่ใช่70กับ90พูดผิด70กับ90ตอนนี้ก็เป็นกี่องศาแล้วล่ะใช่160พอ160ปุ๊บตรง B ตรง B ลูกตรง B BDC มุม B ก็จะเป็นกี่องศาลูก ถูกต้องครับ20องศาเอาละทีนี้พอเราได้ตรงนั้น20องศาต่อไป อะไรที่ตามมาอีกโจทย์บอกว่า A มุม ABD ก็คือ A N B boy D dog มีค่าเท่ากับ10องศาก็ใส่ไปเลยข้างๆเพื่อนบ้านของ20แมนบอใช่ข้างๆ20ก็คือ10องศาแล้วตอนนี้เราก็จะได้ว่า ABC มุม B ของ ABC เป็นกี่องศาลูก เป็นกี่องศา ว่าไงไอ ใช่เป็น30องศาอ้าวตอนนี้ไอได้แล้วมุม B เป็น30องศาทีนี้ มาเรียมรู้แล้วว่า BC มุม B เป็น30องศาโจทย์ให้หา อะไรลูกถูกต้องโจทย์ให้หา AB ตอนนี้เราย้อนกลับไปดูสามเหลี่ยม ABC อีกหนึ่งรอบสิลูกสามเหลี่ยม ABC เรารู้ความยาวด้าน BC เป็นเท่าไหร่ลูก เป็นเท่าไหร่อย่าประมาทอย่าประมาทโจทย์บอกมาแล้วใช่ถูกต้อง BC ยาว6มุม B เป็น30เรากำลังจะหา ถูกครับเรากำลังจะหา AB ทีนี้ เราจะหา AB มาเรียมเรากำลังจะหา AB ลูกเราให้ AB มันอยู่ด้านตอนนี้จากรูปสามเหลี่ยม AB คือด้านไหนลูก ใช่มันคือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากที่เรารู้คือ BC BC คือด้านไหนของมุม B ของมุม B ถูกต้องครับมุมประชิดเพราะฉะนั้นเรามีชิดเราต้องการหาฉากมันคืออัตราส่วนของอะไรลูก ไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉากใช่แทนข้ามชิดเพราะฉะนั้นเราต้องการเรามีชิดแต่เราต้องการฉากเราต้องใช้อัตราส่วนของอะไรลูก ถูกครับ cos b ก็จะได้เท่ากับชิดก็คือ BC ส่วนด้วยฉากก็คือ AB ถูกต้องอ้าวต่อไป โมฮัมหมัด cos b แต่ b เรารู้แล้วว่าเป็นกี่องศาลูก ถูกครับ b เป็น30องศาเราก็ใส่ลงไป cos 30 cos 30องศาเท่ากับ BC ยาวเท่าไหร่ลูก ยาว6ส่วนด้วย AB เพราะเราต้องการ AB ตอนนี้ สมการเราได้หรือยังเช็คซิในกระดาษเรามีสมการแล้วยัง cos 30เท่ากับ6ส่วน AB ถูกต้องไหมลูกถูกไหมคะ โอเคเยี่ยมเลยทีนี้เราจำได้อยู่แล้ว cos 30นี่มันเท่าไหร่ล่ะลูก cos 30เป็น cos 30 cos 30ถ้า sin 30มัน ถูกครับเศษ1ส่วน2พอ cos 30ก็เป็นเยี่ยมเลยรูท3ส่วน2มีค่าเท่ากับ6ส่วนด้วย A B ทีนี้เราต้องการหา A B A B A B ย้ายข้างใช่ถูกต้องเอาย้ายไปก็จะได้ว่า A B มีค่าเท่ากับ6คูณกับ2ส่วนด้วยรูท3เพราะฉะนั้นคำตอบตรงนี้เราได้เป็น12ส่วนด้วยรูท3แต่ว่า อะไรคอลิจอจำได้ไหมลูกแต่ว่าอะไร ใช่คอลิจออย่าลืมว่าเวลาตอบเราจะไม่นิยมตอบให้ข้างล่างติดเป็นรากเพราะฉะนั้นจาก12ส่วนรูท3ทำยังไงลูก เยี่ยมเลยเอารูท3คูณทั้งเศษและส่วนก็ได้12ส่วนรูท3คูณด้วยรูท3ส่วนรูท3ตอนนี้ตัวส่วนมันเป็นรูท3คูณอยู่กับรูท3รูท3คูณรูท3ได้อะไรลูก โอเคถูกต้องได้เป็น3เพราะฉะนั้นณตอนนี้เราได้เป็น12รูท3ส่วนด้วย3ทีนี้อะไรตัดทอนได้ล่ะอย่างด่วนอย่างด่วนใช่เลยได้มาเป็น4รูท3โอเคนะตอนนี้เราได้คำตอบแล้วก็คือ4รูท3หน่วยเป็นหน่วยอินช์หน่วยนิ้วถูกต้องอ่ะต่อไป มาข้อต่อไปพร้อมแล้วหรือยังหายใจสักนิดโอเคไปกันต่อลูกเขียนโจทย์เลยค่ะกำหนดให้ A B C เป็นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งมีมุม A เป็นมุมฉาก ย้ำแล้วนะมีมุม A เป็นมุมฉากและมีมุม B เท่ากับ30องศา โอเคทันไหมลูก โอเคไปต่อถ้า D D dog นะลูกและ E เป็นจุดบนด้าน AB และ BC ตามลำดับ ซึ่งทำให้ DE ขนานกับ AC โดยที่ DE ยาว5หน่วยและ EC ยาว6หน่วย ทันไหมคะ อ่ะต่อแล้ว AC ยาวเท่ากับเท่าใด อ่ะทวนอีกรอบอย่างรวดเร็วนะลูก กำหนดให้ ABC เป็นรูปสามเหลี่ยมซึ่งมีมุม A เป็นมุมฉากและมีมุม B เท่ากับ30องศาถ้า D และ E เป็นจุดบนด้าน AB และ BC ตามลำดับ ซึ่งทำให้ DE ขนานกับ AC โดยที่ DE ยาว5หน่วย และ EC ยาว6หน่วยแล้ว AC ยาวเท่ากับเท่าใดโอเค ชัดเจนนะลูก อ่ะ มา วาดสามเหลี่ยมก่อนอย่างแรกสามเหลี่ยมนี้คือสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้นเราก็วาดสามเหลี่ยมมุมฉากเสร็จแล้วฉากใส่ตรงไหนลูก ใช่แล้วใส่ฉากตรงมุม A เราก็ได้แล้วสามเหลี่ยมมุมฉากใส่ฉากตรง A ปั๊บเรียบร้อยฉากอยู่ที่ A เพราะฉะนั้นมุมที่เหลืออีก2มุมก็คือมุม B and C อ้าวใส่ต่อไปใส่ A เรียบร้อยใส่ C เรียบร้อยใส่ B เรียบร้อยแต่ตรง B เป็นกี่องศาลูก ว่าไงมาเรียมใช่แล้ว30องศามาเรียมใส่เลยเอาพี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์อย่าใจลอยพี่แบงค์อย่าใจลอยอ้าวแบงค์มาเขียน เขาบอกว่าถ้า D เป็นจุดที่อยู่บนด้าน AB ใส่ไปเลยตรง AB ตรงไหนก็ได้เพราะโจทย์บอกไม่ว่าอยู่ระหว่างกลาง อยู่ที่จุดกึ่งกลางไม่ได้บอกใช่อยู่ตรงไหนก็ได้แต่ต้องอยู่บน AB พอใส่ D dog เข้าไปบน AB ตรง BC ใส่อะไร ใช่ใส่ E ใส่ E แต่ว่าเราลาก DE แล้วมันต้องขนานกับ AC เยี่ยมมาก ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ่ะไปกันต่อ เขาบอกว่า DE ยาวเท่าไหร่ลูก ใช่โจทย์บอกว่า DE ยาว5หน่วยเพราะฉะนั้นตรง DE เราก็ใส่5ตั้งไว้เลย เอาละต่อไป EC CE ยาวเท่าไหร่ลูก ถูกต้องยาว6หน่วย EC อยู่ตรงไหนเขียนให้ถูกนะคะ ถามว่า AC ยาวเท่าไหร่ ถาม AC ตอนนี้เรามีมุมอยู่หนึ่งมุมก็คือมุม30องศาตรง B ใช่ เห็นนะ อับดุลลอฮ์เห็นนะอับดุลลอฮ์โอเคเห็นแล้ว30องศาตอนนี้เราเกิดสามเหลี่ยมอยู่สามเหลี่ยมรูปหนึ่งที่เป็นสามเหลี่ยมเล็กแฝงอยู่ในสามเหลี่ยม ABC ก็คือสามเหลี่ยม BDE ถูกต้องเรามีด้านอยู่ด้านหนึ่งก็คือ5เรามีมุมก็คือ30เราจะหา BE นี่ได้ไหมลูก5อยู่ตรงข้ามกับมุม30แต่ BE อยู่ตรงข้ามกับมุมฉากเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือฉากกับ ใช่ฉากกับข้ามถูกต้องอ้าวหา BE กันก่อนอันดับแรก มาเรียมใส่แล้วยังลูก จากสามเหลี่ยมนี้ฉากกับข้ามมันก็คืออัตราส่วนของอะไร ไซน์ ข้ามฉากถูกต้องไซน์30ลงมือเลยลูกไซน์30ไม่ไซน์30ใส่แล้วยัง ไซน์30ก็เท่ากับข้ามฉากข้ามก็คือ DE แต่ DE เรารู้แล้วยังลูก รู้แล้ว DE คือ5ฉากในที่นี้ก็ด้านตรงข้ามมุมฉากที่เป็นด้านตรงข้ามของมุมฉาก D ก็คือ B กับ E B boy กับ E E elephant อ่ะมา ตอนนี้สมการเราได้เป็นเช็คด้วยนะลูก คิดตามนะคะอ่ะสมการเราได้เป็นไซน์30องศาเท่ากับ5ส่วน BE แต่ไซน์30เป็นเท่าไหร่ลูก ไซน์30ถูกต้องไซน์30จำแม่นอยู่แล้วเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับ5ส่วน BE โอเคตอนนี้ย้ายข้างไปเลยก็จะได้เป็น BE เท่ากับ <coughs> ใช่ BE เท่ากับ10ถูกต้อง เอาละตอนนี้เราได้ BE แล้วอับดุลลอฮ์ได้หรือยัง BE มูฮัมหมัดได้หรือยัง BE คอลิจอโอเคคอลิจอก็ได้แล้ว BE ได้ออกมาเป็น10ตอนนี้พอเราได้ BE เป็น10ปุ๊บ ไอดูสิลูก เราก็จะได้เป็นถ้าเอา BE กับ EC รวมกันความยาวรูปสามเหลี่ยมตรงนี้ของ I ได้เท่าไหร่ลูก โอเคได้16ถูกต้องได้16ตอนนี้เราได้ BC เป็น16เรารู้มุม B 30องศาด้านตรงข้ามมุมที่เป็น AC เราต้องการ ใช่ไหมโจทย์ต้องการ ด้านตรงข้ามมุมก็คือ AC ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ BC โอเคเหมือนเดิมตามสเต็ปเหมือนเดิมกับอันตะกี้แต่เราจะเป็นไซน์30มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่มาเรียม ถูกต้องครับไซน์30ก็เท่ากับ AC ส่วนด้วยอะไรลูก ส่วนด้วย BC แต่ BC เรารู้หรือยังลูก ใช่ BC เรารู้แล้วว่ามันเป็น10อ่ะทีนี้ สมการของเราตอนนี้ได้ออกมาเป็นไซน์30องศาเท่ากับ AC ส่วนด้วย10ถูกต้องแต่ไซน์30เราเป็นเท่าไหร่ลูก ตั้งใจนะคะตั้งใจตั้งใจตั้งใจอ้าวไซน์30เท่าไหร่ลูก ไซน์30ถูกต้องค่ะเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับ AC ส่วนด้วย10ต่อไป10หารย้าย10ไปคูณตอนนี้เราได้เป็น AC มีค่าเท่ากับถูกต้อง10ส่วน2ตัดทอนกันเลยลูกโอเค10ส่วน2ออกมาได้เป็น ผิดพลาดตรงไหนดูดีๆ ไม่ใช่14เอาใหม่เอาใหม่ไซน์30สมการของเราตะกี้ได้อะไรลูก เอาใหม่ไซน์30เท่ากับ AC ส่วนด้วยเท่าไหร่นะ เห็นไหมเห็นไหมถูกหลอกซะแล้วถูกหลอกซะแล้วตรง AC น่ะตรง BC น่ะ มันเป็นเท่าไหร่ลูกใช่16อย่าเผลออย่าเผลอเราลืมบวกไปตะกี้ใช่ไหม เอาเช็คให้ดีสิลูกไซน์30องศาเท่ากับ AC ส่วนด้วย16ตอนนี้สมการก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2เท่ากับ AC ส่วนด้วย16 16ย้ายไปก็จะได้เป็น AC เท่ากับ16ส่วน8ถูกต้องเพราะฉะนั้นตัดทอนกันแล้วมาเรียมได้เท่าไหร่ลูก โอเคได้8เยี่ยมไปเลยตอนนี้ได้ละคำตอบอ่ะข้อต่อไปไปกันเลย ข้อต่อไป นี่โอเน็ตปี50นะลูกที่กำลังทำอยู่ในโอเน็ตปี50นะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้ถือว่าเราสุดยอดเนี่ยฝีมือฝีมืออ้าวไปข้อต่อไป โจทย์บอกว่าวงกลมวงหนึ่ง มีรัศมี6หน่วย เขียนโจทย์นะลูกวงกลมวงหนึ่งรัศมี6หน่วยถ้า A B C เป็นจุดบน รอบ บนเส้นรอบวงกลม โอเคทันนะคะ ถ้า A B เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลม ถ้า AB เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมและ CAB เท่ากับ60องศาแปลว่ามุมไหนลูก ถูกต้องค่ะมุม A CAB เท่ากับ60องศาแล้วพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC เท่ากับเท่าไร โอเค อ่ะทวนอีกรอบวงกลมวงหนึ่งรัศมี6หน่วยถ้า ABC เป็นจุดบนเส้นรอบวงกลม ถ้า AB เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางและ CAB เท่ากับ60องศาแล้วพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ABC เท่ากับเท่าไหร่ พร้อมลูก โอเคพร้อมแล้วอย่างแรกคือ ถูกต้องครับวาดวงกลมเลยแต่วงกลมนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางชื่อว่า A B โอเค เส้นผ่านศูนย์กลางนี้ชื่อว่า AB แต่รัศมีของวงกลมนี้มันเป็นเท่าไหร่อยู่ลูก ใช่6เมื่อรัศมีเป็น6แน่นอนละแน่นอนที่สุดเส้นผ่านศูนย์กลางต้องเป็น ถูกต้องครับ12อ้าวต่อไปมาเรียมอย่าลืม หาจุด C สิลูกจุด C ต้องอยู่ตรงไหน อับดุลเลาะห์จุด C อยู่ตรงไหนลูก ถูกต้องจุด C ต้องอยู่บนเส้นรอบวงเพราะฉะนั้นบนเส้นรอบวงเราจุดตรงไหนก็ได้แล้วก็วาดเป็นสามเหลี่ยมปิดขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยม A B C โอเคได้ไหม เป็นสามเหลี่ยมที่อยู่ในครึ่งวงกลมเพราะฉะนั้นมันมีนิยามอยู่อันมีทฤษฎีบทอยู่อันหนึ่งว่าถ้า ทฤษฎีของวงกลมนะลูก ถ้าวงกลมที่เกิดในครึ่งวงกลมถ้าสามเหลี่ยมที่เกิดในครึ่งวงกลมจำได้ไหมตอนม.3 ถ้าสามเหลี่ยมเกิดในครึ่งวงกลมสามเหลี่ยมนั้นที่ได้จะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากมันแนบอยู่ในวงกลมนะลูกต้องเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่จุด C ก็จะเป็นที่มุม C ก็จะเป็นมุมฉากโอเคที่ C เป็นมุมฉากต่อไปที่ A เป็นกี่องศาลูกถูกต้อง60องศา อ่ะแล้วโจทย์ให้หาก็คือพื้นที่ของสามเหลี่ยมเราใช้สูตรพื้นที่ก็คือเศษ1/2คูณฐานคูณสูงใช่ตอนนี้เราใช้ตัวนี้เลยหาด้าน AC กับหาด้าน BC อ้าวหาด้าน BC อย่างรวดเร็วสิลูก เรารู้มุม A ก็คือ60องศามุม A ฝั่งตรงข้ามมุม A ก็คือด้าน BC ใช่ตรงนั้นเป็นข้ามฉากคือ12ถูกต้องเพราะฉะนั้นข้ามฉากคืออัตราส่วนของ ไซน์ข้ามฉากคอสชิดฉากถูกต้องเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ไซน์60ก็เท่ากับ ข้าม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 อับดุลเลาะห์ข้ามข้ามข้ามคือ BC ใช่ BC ส่วนด้วยฉากก็คือ12ถูกต้องครับทีนี้ไซน์60เป็นเท่าไหร่ลูก ตอนนี้สมการเป็นไซน์60เท่ากับ BC ส่วนด้วย12ไซน์60เท่าไหร่ล่ะถูกครับรูท3/2ตอนนี้สมการเราได้เป็นรูท3/2เท่ากับ BC ส่วนด้วย12ใช่อ้าวต่อไปเราก็ต้องหา BC BC ก็คือย้ายข้าง12ไปตอนนี้เราได้แล้ว BC เป็นเท่าไหร่ลูกย้ายข้างไปเรียบร้อย ใช่12ไปคูณรูท3/2ถูกต้องครับมูฮัมหมัดออกมาแล้วมูฮัมหมัดตอบแล้วได้6รูท3ตอนนี้เราได้ BC เป็น6รูท3เอาละอีกด้านหนึ่งก็คือ AC AC ก็คือด้านไหนลูก ชิดใช่แล้วขอริจอตอบเลยชิดก็จะได้มาเป็นชิดฉากก็คืออัตราส่วนของอะไรนะลูก มาเรียมตอบถูกต้อง cos 60 cos 60ก็คือ AC ส่วนด้วย12แต่ cos 60เท่าไหร่ครับ เยี่ยมเลย cos 60เศษ1ส่วน2ตอนนี้สมการเราได้เป็นเศษ1ส่วน2เท่ากับ AC ส่วนด้วย AC ส่วนด้วย6โอเคเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้มาเป็นไม่ใช่ AC ส่วนด้วย12เศษ1ส่วน2เท่ากับ AC ส่วนด้วย12 AC ได้แล้วออกมาเป็น6ใช่แล้วตอนนี้ได้ AC เป็น6อ้าวกลับไปเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูง ถูกต้องครับพื้นที่ของสามเหลี่ยม ABC ก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงซึ่งฐานมันเป็นเท่าไหร่ลูก ใช่แล้วฐานเป็น6ก็จะได้เป็นเศษ1ส่วน2คูณ6คูณกับสูงก็เป็น6รูท3เราใช้ AC กับ BC เป็นฐานกับสูงได้เลยนะคะโอเคตัด2 1 2 2 3 6 3 68คำตอบได้มาเป็น18รูท3หน่วยเป็นตารางหน่วยเป็นไงลูกโอเคนะคะได้ใช่ไหม โอเคอ่ะ มาจดการบ้านสักข้อที่ลูกเอาไปคิดสักข้อสิครูเอาโอเน็ต51ถ้า รูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งมีความสูง1หน่วย แล้วเดี๋ยวคาบหน้าครูจะมา อธิบายให้แต่ครูฝาก1ข้อให้ลูกลองไปคิดดูนะคะถ้ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปหนึ่งมีความสูง1หน่วยแล้วด้านของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ยาวเท่ากับเท่าไรถามว่าด้านยาวเท่ากับเท่าไรนะลูกแต่บอกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่ารูปนี้มีความสูงเท่ากับ1หน่วยโอเคทันไหมลูก อ่ะพยายามนะคะคนที่พยายามแน่นอนต้องมีความสำเร็จเข้ามาในชีวิตอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่เกินความสามารถของพวกเรานะคะลูกตั้งใจแล้วก็มีความพยายามอดทนทำในสิ่งที่มันดีแล้วก็คิดว่าอนาคตเราต้องไปได้ไกลแน่นอนเอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณครูฝากข้อคิดไว้นิดนึงแล้วก็ฝากการบ้านไป1ข้อแล้วคาบหน้าคุณครูจะมาเฉลยตรงนี้ให้นะคะ เป็นไงบ้างคะทันนะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
รายการติวเตอร์ออนแอร์สนับสนุนโดยโครงการพัฒนาชุมชนและการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี FM 107.25 เมกะเฮิรตซ์สร้างสรรค์รายการ ติดตามรับฟังรายการนี้ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 15 นาฬิกาและ 19 นาฬิกา 30 นาที วันจันทร์ ติวเข้มวิชาภาษาไทย วันอังคาร ติวเข้มวิชาสังคมศึกษา วันพุธ ติวเข้มวิชาวิทยาศาสตร์ วันพฤหัสบดีติวเข้มวิชาคณิตศาสตร์ และวันศุกร์ติวเข้มวิชาภาษาอังกฤษ ติวเตอร์ออนแอร์ แชร์ความรู้ปูพื้นฐานการศึกษา เสริมปัญญาเยาวชนใต้